อือหือบ้านเราอยู่สุดซอยเลยไงนะน่ะ อือหือเดินเข้ามาได้เลยนะ เราเปิดประตูให้แล้ว พี่เอิร์ธ
แอะแอะ
โอ้ยพี่เอิร์ธคะนี่เพื่อนเชอกำลังจะมากันแล้วนะคะเนี่ยทำไมอยู่ตรงนี้อีกอะเราสัญญากันไว้แล้วนี่คะ
ขา อ๋อ อ๋อพี่แค่ตากผ้านะคะลูกตากผ้ายังไม่เสร็จเลยแต่หนูไม่ต้องห่วงนะถ้าเกิดพี่ตากผ้าเสร็จปุ๊บจะไปปั๊บเลยครับ
ไม่ได้มาดึงเชงแอบส่องพวกเชอใช่ไหมคะ
ดึงเช็คแอบส่องอะไรไม่มี ตากผ้าเสร็จจะไปจริงๆนะคะเห็นไหมอีกไม่กี่ชิ้นเองก็เสร็จแล้ว
เชอ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
พี่เอิร์ธ
แล้วนี่ซื้ออะไรกันมาเยอะแยะเลยเนี่ย
เนี่ยมีขนมมีน้ำอัดลมแล้วก็มีน้ำผลไม้ด้วย
เออแล้วเจไดอะ
อ๋อเดี๋ยวตามมา
มองอะไรคะพี่เอิร์ธ
อ๋อ มองฟ้านะครับลูกพี่เช็คฟ้าว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะ ถ้าตกนี่ต้องตากผ้าไม่แห้งแน่ๆเลยเนาะ <laughs>
งั้นเราเข้าบ้านกันก็ได้
เราคิดมากไปเองหรือเปล่าวะเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ โอ๊ย เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย นี่มัน
พี่เอาดีครับ
อาดบักผีปอบเจได คราวที่แล้วก็เอาแอลกอฮอล์มากิน คราวนี้การ์ตูนโป๊ะ โอ้ยเสียจังไดดี
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together.